นี่ครับข้างหลังก็ทอดไปนะข้างหน้าก็ขายไปนะครับ
อย่างละถุงนะคะ พี่แป๊บนึงนะคะ
ครับเหลืองๆน่าทานแล้ว ร้านนี้อร่อยเด็ดขายดีมากครับ
จะเสียไปเท่าไหร่จ๊ะ20นะคะ อะไรนะ ใช่ค่ะลูกละ5 บาทจ้ะ ตายไม่ช่วยกินเลย อ๋อเหรอคะอ๋อ เริ่มลดน้ำหนักใช่ไหม อยากค่ะขอบคุณค่ะ อะไรดีจ้าร วมกันจ้ารวม30นะคะ มันเริ่มกำลังจะออกแล้วรับด้วยไหมคะ รับด้วยค่ะ จ้า 40ก็ได้ค่ะพี่ จ้าเดี๋ยวเอาเป็น40เลยนะคะจ้ะ อันนี้จะเป็นมันแครอทนะคะมันแครอทค่ะ สวยๆงามๆเลย ร้อนๆเลยจ้ะ
ขึ้นใหม่ๆร้อนๆเลยครับ
ใหม่ๆร้อนๆเลยนะคะมาได้นะคะร้านลุงวีซาลาเปาทอดนะคะ40 บาทจ้ะ มีเด้งๆไหมคะ อยากได้อยู่นะแต่ว่า ขอบคุณนะคะได้จ้า
ครับว้าว
30 บาท
เหลืองๆสวยๆเลย
ผสมกันไหมคะ อันนี้เอาแค่2อย่างนะคะ อย่างเดียวนะคะมันเทศเนาะ30 บาทนะคะ30 บาทจ้าซาลาเปาด้วยไหมคะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ เดี๋ยวค่อยมาก่อนนะ คุณพี่รวมกันเหรอคะอย่าง20ผสมกัน3อย่างเลยไหม
ว้าว
อันนี้มันแครอทจ้า
นี่ครับน่าทานมาก
มันแครอทรวมได้นะคะจะ30 บาทนะคะจ้ะ
ทอดใหม่ๆเลย
30 40 บาท
ใหม่ๆร้อนๆเลยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับร้านนี้ลุงวีซาลาเปาไข่นกกระทาตลาดนานาเจริญนะครับลำลูกกาคลอง2ครับ นี่